การใช้สื่อภาพยนตร์ในการถ่ายทอดความเชื่อและศาสนาไม่เป็นเพียงแต่การเล่าเรื่องราว แต่ยังเป็นช่องทางในการสะท้อนถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความศรัทธาของมนุษย์ที่มีต่อศาสนาต่างๆ สำหรับศาสนาอิสลามนั้น มีการนำเสนอผ่านภาพยนตร์ในหลากหลายแง่มุม ตั้งแต่ภาพยนตร์สารคดีที่สำรวจความเชื่อ ไปจนถึงภาพยนตร์เรื่องเล่าที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลาม การนำเสนอความเชื่อและวิถีชีวิตของผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามผ่านภาพยนตร์เริ่มปรากฏอย่างชัดเจนในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สื่อภาพยนตร์นั้นกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วทั่วโลก ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาในยุคแรกๆ มักจะเน้นไปถึงการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีศาสนาเป็นศูนย์กลาง เช่นชีวิตของศาสดามูฮัมหมัด หรือเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของชาวมุสลิม หนึ่งในภาพยนตร์ที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคแรกก็คือ The Message ที่ฉายในปี 1976 ซึ่งกำกับโดยมุสตาฟา อัคคัต ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวการเผยแพร่ศาสนาอิสลาม โดยศาสดามูฮัมหมัดผ่านมุมมองของผู้ติดตามที่สำคัญ ผู้สร้างไม่ได้นำเสนอภาพของศาสดามูฮัมหมัดตามหลักการของศาสนาอิสลาม ที่ห้ามการแสดงภาพของศาสดาทำให้ผู้สร้างต้องใช้เทคนิคในการเล่าเรื่องผ่านตัวละครอื่นๆ ซึ่งช่วยสร้างความเคารพต่อศาสนาและวัฒนธรรมของผู้ที่ชมที่นับถือศาสนาอิสลาม The Message ได้รับการชื่นชมจากทั้งชาวมุสลิมและผู้ชมทั่วไปในเรื่องการนำเสนอที่ละเอียดอ่อนต่อศาสนา แต่ในขณะเดียวกันก็เผชิญกับความท้าทายและการวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มที่ไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยกับการนำเสนอทางศาสนาในรูปแบบของภาพยนตร์นี้ หลังจากภาพยนตร์เรื่อง The Message ประสบความสำเร็จก็มีการสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามมากขึ้น โดยเฉพาะภาพยนตร์ที่สำรวจวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวมุสลิมในสังคมสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงในบริบททางสังคม และการเมืองที่ทำให้ภาพยนตร์เหล่านี้ไม่เป็นเพียงแต่การบอกเล่าเรื่องราว แต่ยังเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สังคมและการเมืองในโลกมุสลิมใหม่นี้อีกด้วย หนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญก็คือ Persepolis ฉายในปี 2007 เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่กำกับโดยมาเจน ซาตราปี เป็นการเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวอิหร่านที่เติบโตขึ้นในช่วงสงครามปฏิวัติอิสลาม ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมือง และศาสนาในอิสลาม และเป็นการต่อสู้ของตัวเอกกับการถูกกดขี่ทางศาสนาและการเมือง ภาพยนตร์นี้นะฮะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดีจากนักวิจารณ์ไปทั่วโลก และถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่สำคัญที่สุดในการสำรวจศาสนาอิสลามในบริบทของวิถีชีวิตประจำวันครับ ในอีกแง่มุมหนึ่ง ภาพยนตร์อย่าง A Separation ฉายในปี 2011 ของอัสกีฟาฮาดีนำเสนอชีวิตของครอบครัวชาวอิหร่านที่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งทั้งในระดับส่วนบุคคลและสังคม ความเชื่อทางศาสนานั้นมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจ และความขัดแย้งของตัวละครหลัก ภาพยนตร์นี้นะฮะก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลรวมถึงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม และถือเป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงความท้าทายของชีวิต ภายใต้การกดดันทางศาสนาและสังคมครับ การนำเสนอศาสนาอิสลามในภาพยนตร์ได้ขยายไปสู่การเล่าเรื่องในบริบทของการเผชิญหน้าระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก โดยเฉพาะในยุคของการก่อการร้าย เริ่มกลายเป็นประเด็นสำคัญในระดับโลก อย่างไรก็ตามครับ ภาพยนตร์หลายเรื่องในยุคนี้มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแสดงภาพศาสนาอิสลามในแง่ลบ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงศาสนาอิสลามกับการก่อการร้าย มีภาพยนตร์บางเรื่องที่พยายามนำเสนอศาสนาอิสลามในมุมที่มันซับซ้อนขึ้น และสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายและการดิ้นรนของชาวมุสลิมในโลกสมัยใหม่ ยกตัวอย่างเช่น The Breadwinner ฉายในปี 2017 ที่กำกับโดยนอร่า ทูเม เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวอาฟกัน ชื่อว่าปาวานา ซึ่งต้องปลอมตัวเป็นเด็กชายเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวในสังคมที่ถูกปกป้องด้วยกฎหมายและกฎระเบียบทางศาสนาที่มันเข้มงวด เช่นห้ามผู้หญิงออกนอกบ้านโดยลำพัง ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เป็นเพียงแต่การสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่มันยากลำบากของผู้หญิงในสังคมอัฟกัน แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความหวังที่มาจากศรัทธาในศาสนาอิสลาม The Breadwinner ยังเป็นตัวอย่างที่ดีในการนำเสนอศาสนาอิสลามในบริบทของความทุกข์ยากและการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคำชมจากทั่วโลกในด้านการเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจ และการนำเสนอประเด็นทางศาสนาและวัฒนธรรมอย่างละเอียดอ่อนอีกด้วยครับ ภาพยนตร์หลายเรื่องในศาสนาอิสลามเป็นพื้นฐานในการสร้างเรื่องราวที่ผสมผสานความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติและความกลัวก็จะมีตัวอย่างภาพยนตร์ที่น่าสนใจดังนี้นะครับ ก็คือ Under the Shadow ฉายในปี 2016 เป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากอิหร่านที่กำกับโดยบาบักอันวารีเล่าเรื่องราวของแม่ที่ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายหรือจินที่เข้ามาคุกคามครอบครัวท่ามกลางสงครามอิรักกับอิหร่าน ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะสะท้อนถึงความกลัวที่เกิดจากสงครามและความเชื่อทางศาสนาที่ยังรากลึกในสังคมอิหร่าน โดยเฉพาะความเชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับของภูตผีปีศาจครับ Under the Shadow ได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางในด้านนำเสนอเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อทางศาสนาและเรื่องสยองขวัญอย่างมีศิลปะ โดยสามารถสะท้อนถึงความกลัวทั้งในระดับจิตใจและสังคมได้อย่างชัดเจน ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะไม่เป็นเพียงแต่หนังสยองขวัญทั่วไปนะครับที่น่าติดตาม แต่ยังเป็นการสำรวจความหมายของศาสนาและความเชื่อในช่วงเวลาที่สังคมนั้นเติมเต็มไปด้วยความตึงเครียดครับ ภาพยนตร์เรื่องต่อมาที่น่าสนใจมากๆนะฮะก็คือ Grave Torture สุสานลงทัณฑ์ฉายในปี 2024 นี้เองครับ ก็เป็นหนังอินโดนีเซียนะฮะกำกับโดยโจโกอันวา พูดถึงเรื่องความเชื่อหลังความตาย และการตั้งคำถามถึงความเชื่อทางศาสนาอิสลาม เล่าเรื่องราวของสีตา หญิงสาวผู้ที่อาภัพ เพราะพ่อแม่ของเธอนั้นตกเป็นเหยื่อของมือระเบิดพลีชีพ ที่อ้างว่าตนเองนั้นได้ยินเสียงร้องในหลุมศพครับ และเธอก็ต้องเผชิญกับชีวิตที่ถูกครอบงำด้วยความเชื่อทางศาสนา ที่เธอรู้สึกว่าไม่เป็นเหตุไม่เป็นผล ไม่มีตรรกะ และไม่เข้าใจในสิ่งที่คนในชุมชนเชื่อนะครับสิตาเนี่ยเริ่มไม่ไว้วางใจศาสนานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป้าหมายในชีวิตของสิตาก็มีเพียงสิ่งเดียวฮะ นั่นก็คือตามหาคนที่บาปที่สุด และเมื่อคนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วสิตาก็ต้องเข้าไปนอนในหลุมศพของเขานะฮะ ก็เพื่อพิสูจน์ว่าความทรมานในหลุมศพนะฮะ โดยเทวทูตนั้นไม่มีอยู่จริง อย่างไรก็ตามครับ แน่นอนว่าผู้ที่ไม่เชื่อจะต้องพบกับผลที่เลวร้ายตามมาครับ หนังสะท้อนในคติความเชื่อของศาสนาอิสลาม หนึ่งในหัวข้อสำคัญที่เกี่ยวกับชีวิตนะฮะ ก็คือเรื่องราวของโลกหลังความตาย ก็คือการลงโทษในหลุมฝังศพ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้ล่วงลับนั้นจะถูกทดสอบและถูกลงโทษได้ การรับความสุขสงบก่อนที่จะถึงวันพิพากษาวันสุดท้ายของโลก ความเชื่อเกี่ยวกับการลงโทษนี้เป็นสิ่งที่ผูกพันกับเรื่องราวของมาลาอิก หรือเทวทูต หรือเป็นผู้ที่ทำหน้าที่สอบถาม และตัดสินชะตากรรมของวิญญาณในหลุมฝังศพครับ ในศตวรรษที่ 21 ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลาม และวิถีชีวิตของชาวมุสลิม ได้เริ่มพัฒนาไปในทางที่มีความซับซ้อน และมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่เป็นเพียงแต่การถ่ายทอดความเชื่อทางศาสนาเพียงอย่างเดียวนะฮะ แต่ก็ยังเป็นการสำรวจประเด็นทางสังคม การเมือง และวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวมุสลิมในโลกสมัยใหม่ครับ หนึ่งในภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงความเชื่อทางศาสนาอิสลาม ในบริบทสังคมปัจจุบันก็คือเรื่องคอริน ฉายในปี 2022 ภาพยนตร์สยองขวัญจากอินโดนีเซียที่กำกับโดยจินันติโรนาซึ่งนำเสนอเรื่องราวของนักเรียนหญิงในโรงเรียนประจำที่ต้องเผชิญกับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาผีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการอัญเชิญวิญญาณชั่วร้าย ภาพยนตร์เนี้ยนะฮะสะท้อนถึงการปะทะกันระหว่างทางความเชื่อทางศาสนา และความกดดันทางสังคมในโลกของวัยรุ่นสมัยใหม่ที่มีความผูกพันกับเทคโนโลยี ความรัก และความคิดที่เป็นปัจเจกมากขึ้นครับ ซึ่งการตีความศาสนาอิสลามนะฮะจะถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างบรรยากาศของความกลัวและความลึกลับครับ คอรินก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานระหว่างเรื่องสยองขวัญกับศาสนาอิสลาม ในบริบทของสังคมร่วมสมัย ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นถึงการตีความศาสนาที่มันหลากหลาย และความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับสังคมในยุคใหม่ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะยังแสดงให้เห็นถึงความท้าทายของวัยรุ่นในการปฏิบัติตามหลักศาสนาในสังคม ที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดและกฎเกณฑ์นะครับ นอกเหนือจากภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวผ่านการแสดงแล้วนะฮะ ภาพยนตร์สารคดีมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวมุสลิมทั่วโลก ภาพยนตร์สารคดีเหล่านี้มักจะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวทางศาสนา ประวัติศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในโลกมุสลิม ตัวอย่างเช่น Inside Mecca ที่ฉายในปี 2003 ซึ่งเป็นสารคดีที่ถ่ายทอดพิธีฮัจญ์และการเดินทางไปแสวงบุญที่นครเมกกะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของศาสนาอิสลาม ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะนำเสนอประสบการณ์ของผู้ที่มาแสวงบุญจากทั่วโลกในการร่วมพิธีสำคัญนี้ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือ Quran by Heart ฉายในปี 2021 ซึ่งเป็นสารคดีที่ติดตามชีวิตของเด็กมุสลิม 3 คนจาก 3 ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันการท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานในกรุงไคโรประเทศอียิปต์ ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้นะฮะเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาทางศาสนาและความศรัทธาในศาสนาอิสลามที่เด็กๆเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวมุสลิมในบริบทที่มันหลากหลายครับ แม้จะมีการสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามมากมาย แต่การนำเสนอศาสนาอิสลามในโลกภาพยนตร์ก็ยังคงต้องเผชิญกับความขัดแย้งและความท้าทายอยู่เสมอนะครับ ในหลายกรณีภาพยนตร์ที่นำเสนอความเชื่อหรือวิถีชีวิตของชาวมุสลิม มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งภายในและภายนอกที่เป็นชาวมุสลิมด้วยกันเองครับ การนำเสนอศาสนาอิสลามในภาพยนตร์ต่างชาตินะฮะ โดยเฉพาะในโลกตะวันตกบางครั้งถูกกล่าวหาว่าเป็นการเหมารวมและเป็นการสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับศาสนาครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนของความขัดแย้งนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Submission ที่ฉายในปี 2004 นะฮะ ก็เป็นภาพยนตร์สั้นที่กำกับโดย Theo Van Gogh ซึ่งนำเสนอการวิพากษ์วิจารณ์และการปฏิบัติต่อผู้หญิงในโลกมุสลิม ภาพยนตร์นี้นะครับก็ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงในชุมชนชาวมุสลิมที่ส่งผลให้ผู้กำกับนั้นถูกลอบสังหารเนื่องจากมุมมองที่ขัดแย้งกับความเชื่อทางศาสนาครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของความเปราะบางในการนำเสนอหนังที่เกี่ยวข้องกับอิสลามในสื่อภาพยนตร์ โดยเฉพาะเมื่อผู้สร้างภาพยนตร์นั้นไม่ได้มาจากวัฒนธรรมและความเชื่อเดียวกับตัวเรื่องนะครับ ภาพยนตร์เกี่ยวกับศาสนาอิสลามนั้นมีบทบาทสำคัญในการสะท้อนความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวมุสลิม โดยผ่านการเล่าเรื่องที่หลากหลาย ตั้งแต่การนำเสนอประวัติศาสตร์ศาสนา ไปจนถึงการสำรวจความเชื่อเหนือธรรมชาติ และความท้าทายของชีวิตในโลกสมัยใหม่ครับ จากภาพยนตร์ที่กล่าวไปทั้งหมดนะฮะก็นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำเสนอศาสนาอิสลามในแง่มุมที่มีความแตกต่างกัน แต่ยังคงมีรากฐานอยู่บนความเชื่อและค่านิยมสำคัญของชาวมุสลิมครับ ภาพยนตร์เหล่านี้นะฮะไม่เป็นเพียงแต่การสร้างความเข้าใจต่อศาสนาอิสลามให้กับผู้ชมทั่วโลก แต่ก็ยังคงเป็นช่องทางในการเปิดประเด็นการสนทนาเกี่ยวกับความหมายของศาสนาอิสลาม ในบริบทของโลกสมัยใหม่ ซึ่งชาวมุสลิมนะฮะต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในด้านของศาสนา สังคมและการเมือง โดยการนำเสนอที่มันลึกซึ้งและสร้างสรรค์ ภาพยนตร์จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างสะพานเชื่อม ระหว่างวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกัน และเป็นหน้าต่างให้กับโลกได้เห็นความหลากหลาย และความงดงามของศาสนาอิสลามในยุคปัจจุบันครับ หากคุณชอบสกู๊ปพิเศษทางภาพยนตร์ของเรานะฮะ ก็สามารถช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะครับ และถ้าหากใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะฮะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยครับ ขอบคุณครับ